สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> สวัสดีสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ กับอัน แอนนี่สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้เป็นหยังคือเงียบแท้เนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นิกเฮ็ดไลฟ์สดอยู่เทิงเฮือนเนาะค่ะ <laughs> อันอยู่ทางล่างผู้เดียวเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณ สิเข้า 4 ทุ่มแล้วค่ะพี่น้อง สิเข้า 4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอันก็ต้องสวัสดีก่อนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีสู่คู่สู่คนนะคะเนาะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของอันเนาะค่ะ แอนนี่สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ สู่แรงกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ที่ให้กันโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณจั่งซี้นั่นแหละเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิว่าอิหยัง ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมาให้กำลังใจตั้งแต่เริ่มเฮ็ดช่องใหม่จนว่าฮอดซุมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็อันขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ <laughs> มื้อนี้อันอยู่บ้านเนาะค่ะ เงียบเงียบพี่น้อง เงียบเงียบเนาะค่ะ เพราะว่าบ้านที่พวกอันอยู่มันเป็นต่างจังหวัดเนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้อยู่ในเมือง พอดึกมา <laughs> พอกลางคืนมามันก็สิบ่ค่อยได้ยินเสียงรถเสียงลาปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันก็นี่แหละเงียบๆ จั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ต้องการ meditation เนาะค่ะพี่น้อง นั่งสมาธิคือ <laughs> สุดยอดเนาะค่ะ เงียบจั่งซี้ได้เลยเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังรบกวนเลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่มีหยังรบกวน <laughs> และอีกอย่างคันบ่ว่าเวลาเฮาบ่เปิดหน้าต่างอิหยังแบบนี้ เฮาก็สิบ่ได้ยินเสียงอิหยังข้างนอกเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านอยู่เมืองนอกมันสิเก็บเสียงเนาะค่ะเนาะ หมายถึงว่าเขาก็สิมีระบบแบบว่า เขาเฮ็ดบ้านแบบว่าระบบเขา มันก็จะมีพวกเก็บเสียงเก็บหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เสียงก็เลยบ่ค่อยได้ออกไปข้างนอก คันเฮาบ่ได้เปิดหน้าต่างเปิดประตูเนาะค่ะเนาะ แต่เวลาเฮาเปิดหน้าต่างก็สิมีเสียงข้างนอกเข้ามานำแหน่แบบนี้เนาะค่ะ <laughs> และอีกอย่างช่วงนี้มันเป็นอากาศหนาวเนาะค่ะ แล้วเลยตอนแลงก็สิปิดหน้าต่าง เพราะว่ามันหนาวแฮงเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้เปิด เอ้า <laughs> เว้าไปก็สิยาวไปหน้าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันสิพามาเบิ่งอิหยังว่าติเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้อันสิพามาเบิ่ง พอดีมื้อนั้นหมู่มากินข้าวบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยซื้อของมาฝากเนาะค่ะ อันก็สิพามาเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังติพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งนำกันค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้คืออะไรวาติคืออีหยัง เนี่ย มันเป็น คล้ายๆ เขาจะคนอิตาลีจะหูอยู่ดอกนะคะเนาะอันว่า กะมันเป็นขนมเนาะว่าง่ายๆ แต่ว่ามันเป็นของแบรนด์เนาะค่ะเนาะแบรนด์ เป็นของแบรนด์เนี่ย อ่านบ่ออกเนาะเพราะว่ามันเป็นภาษาอิตาลี คนไทยที่มีแฟนเป็นอิตาลีก็อาจจะรู้อยู่เนาะค่ะเนาะ เป็นของแบรนด์เป็นขนม เดี๋ยวอันสิพาเมืองข้างในนะคะเนาะ <laughs> อ่านชื่อบ่ออกเพราะยายนิกผัดไปอยู่เลยบ่ฮู้ว่าสิชื่อหยังนะคะ นี่มันก็ <laughs> อันนั้นของ <laughs> มันจะมีถุงกระดาษของมันแล้วมันก็จะมีกล่อง นะ <laughs> คล้ายๆขนมปี๊บบ้านเฮาแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าคนละอย่างนะคะเนี่ย กะส่วนมากเวลาเพื่อนมาก็จะซื้อมาช่วงคริสต์มาสเฮาก็สิ อันนั้นไอ้อิหยังก็กินกันเนาะค่ะเนาะ เห็น <laughs> นั่น บอกว่าเป็นของแบรนด์นะคะ อาจจะมี วิธีอย่างเรียบร้อยเนี่ยข้างในก็จะเป็นจังซี่นะคะ พี่น้อง อันบ่ฮู้เด้ออย่าถามว่า <laughs> มันน่ะเป็นจังใดแต่ว่าปกติหมู่ที่มาจากอิตาลีก็สิซื้อมาฝากปีละเทื่อนะคะเนาะ เนี่ยก่อนช่วงคริสต์มาสเนาะนางก็สิซื้อมาฝากปีละเทื่อเนาะ เดี๋ยวจะให้มึง <laughs> พอดีอันบ่ได้เดี๋ยวอันสิเปิดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวอันสิเปิด พอดีอันบ่ได้ <laughs> มื้อเขามากินข้าวนะเนาะตอนที่เขามากินข้าวอันบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเพราะว่า โอ้ยมันน่ะอันเปิดบ่ทันได้ดอกพี่น้อง ข้างในมันก็จะเป็นขนมทำนองนี้เนาะค่ะเนาะนี่เป็นขนมแบบเนี้ย แต่อร่อยมากค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันบ่ทันเปิดดอก อันสิถ้าเปิดมื้อคริสต์มาสเนาะค่ะเนาะนี่ แซ่บแซ่บนี่เป็นขนมจังซี่นะคะเนาะแซ่บ นี่ กล่องสวยสวยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเพื่อนที่เพื่อนมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันสิอันนั้น พอดีอันบ่ได้เฮ็ดวิดีโอเนาะค่ะอันตอนที่เพิ่นมากินข้าวกัน เพราะว่าอหย่างก็ <laughs> เกรงใจเขานะคะเนาะแต่อันก็จะเฮ็ดวิดีโอเฉพาะก่อนที่เขาสิมาน้อยๆเนาะค่ะเนาะ บางที่อันพี่น้องกองงามงามเนาะค่ะเนาะ พอดี อ๋อหรือว่าอันเปิดให้เบิ่งก่อนก็ได้เนาะบ่เป็นหยัง <laughs> เราจะค่อยปิดไปปิดใหม่ <laughs> ปิดไว้ใหม่ก็ได้นะคะเนาะ หรือวันนี้เขาอาจจะกินคืนนี้เลยก็ได้ <laughs> กินก่อนคริสต์มาสเลย มึงเด้อ อันสิลองเปิดมึงพี่น้อง เปิดให้มึงข้างในก่อนเนาะ แซ่บแซ่บอันมาก โอ้ นี่ นี่ห่อของขวัญยังสวยเลยค่ะ พี่น้อง สรุปแล้วก็สิได้เห็นแค่นี้ล่ะพี่น้องเนี่ย นั่นแหละบ่ทันเปิดอะค่ะ ห่อของขวัญอย่างดีนะคะ มันก็เป็นขนมที่อันโชว์แหละนะคะเนาะ ขนมที่อันโชว์ให้เบิ่งข้างนอกว่ามันหัน โอ๊ย แต่ว่าสิบอกด้วยค่ะพี่น้องว่าแซ่บแซ่บเนาะค่ะ ห่อของขวัญอย่างงามเลย นี่ ข้างกะสิมีอิหยัง มี นี่ มีพวกข้างในมีอันเน้นนำเนาะค่ะเนาะ อิหยังดอกเขาเอิ้น โอ้ กะซ่างมันเถาะ อันเอิ้นบ่ถูก เอาไว้ก่อน <laughs> งามเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> พอดีอันหมู่ที่เพิ่นมาหาเนาะค่ะ เขาเป็นนักธุรกิจเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นนักธุรกิจอยู่ประเทศอิตาลี สวยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ คุณเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ อันแหละ กะบ่มีหยังเนาะค่ะ มื้อนี้มีแค่นี้เนาะ อันพามาเบิ่งขนมที่เพื่อนซื้อมาฝากจากอิตาลีเนาะค่ะพี่น้อง จากอิตาลี ขนาดข้างนอกก็ยังหอมละ <laughs> โอ้ย หอมอีหลีค่ะพี่น้อง พอดีอันเอาออกเบิ่งนึงมัน <laughs> ติดมือมาเนาะค่ะ มันหอม มาแหละ เดี๋ยวค่อยกินมื้อหลังเนาะ <laughs> ค่อยกินมื้อหลัง มื้อแลงกินไอศกรีมไปก่อน <laughs> กินไอศกรีมไปก่อนนะคะพี่น้อง โอ้ย ใส่กล่องไว้ก่อน สวยงาม ตอนกลางคืนอันมักกินแบบ กินข้าวแลงแล้วแม่นบ่คะ เดี๋ยวอันขอเว้าอีกก่อนน้อยๆ เด้อ <laughs> ตอนกลางคืนอันกินข้าวแลงแล้วแม่นบ่คะ จักประมาณ 30 นาทีผ่านไป อันก็สิอยากของเปรี้ยวๆ คือคล้ายๆ กับแบบว่า ของเปรี้ยวๆ แต่ก่อนอันบ่มักของหมักของดองเนาะค่ะ อันบ่ฮู้ว่า 3 เดือนกว่าละที่อันอยากกิน แล้วมันแบบว่า อยากกินนะคะพี่น้อง อยากกิน อยากกินเนาะค่ะเนาะ มันน่ะเปรี้ยวปากเนาะ เฮาอยากกิน ไห้กว่าคนท้อง <laughs> ไห้กว่าคนท้องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้ท้องเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ท้อง คุณสามีบ่ปล่อยในเนาะค่ะ เลยบ่ได้ท้อง <laughs> โอ้ย พี่น้องเว้าหัวเว้าม่วนไปซั่นแหละ <laughs> อย่าถือสาเด้อค่ะพี่น้อง สร้างมันเรื่องนั้น คืออยากกินแบบของหมักของดองเนาะค่ะเนาะ คือคล้ายๆ โอลีฟ โอลีฟดอง แตงดอง แล้วก็อิหยัง <laughs> ผักกาดดองอิหยัง กะหล่ำดองอิหยังแบบนี้เนาะ อันข้าวแลงแล้ว 30 นาทีผ่านไป อันก็สิรู้สึกว่าอยากกินเลยเนาะค่ะ 3 เดือนแล้วที่อันแบบอยากกินตลอดเลยนะคะ พอหลังจากกินอันนั้นผ่านไปละ 10-20 นาทีของหวานบัดนี้เนาะ คือคันบ่ไอศกรีมกับพวกขนมเค้กอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนั่นแหละ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวเนาะค่ะ ร่างกายเฮาก็ต้องกินหลายๆ เพื่อสิให้มันมีไขมันที่ว่าให้ร่างกายมันอบอุ่นเนาะค่ะเนาะ มันสิได้ต่อสู้กับความหนาวเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ ขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง เว้าไปเว้ามาก็จั่งแม่นเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือเว้าไปเรื่อย เว้าไปเรื่อย เว้าบ่จบพอเทื่อเนาะค่ะ โอ้ย ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันก็สิเป็นคนมักเว้าลวงจั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ มันก็เลยลวงหลาย เอาก็ซ่างมันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ อันพามาเบิ่งขนมเนาะค่ะเนาะ ขนมที่เพื่อนๆ ซื้อมาฝากเนาะค่ะ จากอิตาลีเนาะ คุณเพื่อนซื้อมาฝากของแบรนด์เนาะค่ะเนาะ คนอยู่อิตาลีอาจจะรู้อยู่เนาะค่ะเนาะ คนนี้ที่มีสามีเป็นแฟนอิตาลีเนาะค่ะ สามีที่เป็นคนประเทศอิตาลีอาจจะรู้เนาะค่ะเนาะ นี่ <laughs> เอาแค่นี้ละค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งขนมแค่นี้ละค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อ <laughs> หลังค่อยกินเนาะค่ะ จั่งใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ขอบคุณบ่มีหม่องสิ้นสุดเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็รักษาสุขภาพสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องเด้อ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพค่ะ